ก็เป็นเหรียญที่หลายคนทักเข้ามาให้ผมวิเคราะห์ให้นะครับMANA SAND แล้วก็เหรียญ GALA นะครับก็เป็นเหรียญมาแรงในช่วงนี้นะครับที่กำลังบูมนะครับแล้วตอนนี้ราคาก็ลงมาเยอะมากนะครับให้ผมวิเคราะห์ให้ก็ผมก็ได้ทำการวิเคราะห์ให้แล้วนะครับ เหรียญ SAND เหรียญ GALA แล้วก็ เหรียญ MANA นะครับ SAND เนี่ยปัจจุบันนะครับก็ ราคาอยู่ที่223 บาทนะครับส่วน GALA นะครับ GALA ตอนนี้24 บาทแล้วก็ MANA นะครับปัจจุบันอยู่ที่155 บาทนะครับคลิปนี้ผมถ่าย เมื่อวันเสาร์นะครับที่27 พฤศจิกายนนะครับเวลา เกือบเที่ยงนะครับ 11:50 น.นะครับ ก็ใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็เตรียมสมุดเตรียมปากกาไว้เลยนะครับเพื่อที่จะจดนะครับเพราะว่าผมได้วิเคราะห์หาแนวรับไว้แล้วนะครับแนวรับ นะครับว่าเราควรซื้อที่จุดไหนนะครับถ้าราคาลงมาเนี่ยเราควรซื้อที่จุดไหนนะครับแล้วก็ ไปขายที่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาตัว SAND ก่อนนะครับที่มีคนขอเข้ามาหลังไมค์มาเยอะมากนะครับ SAND เนี่ยตอนนี้ผมมองว่า wave 3นะครับได้จบแล้วนะครับจบ wave 3แล้วนะครับ สังเกตดูนะครับใครที่ดูจอนะครับก็ดูตามผมนะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ ส่วนใครที่กำลังล้างถ้วยให้เมียอยู่นะครับก็ฟังเสียงเอาก็ได้นะครับหรือจะมาดูคลิปอีกครั้งในภายหลังก็ได้นะครับ เรามาดู SAND กันก่อนนะครับแล้วก็ผมจะทำคลิป GALA ต่อไปแล้วก็ MANA ทีหลังนะครับ SAND เนี่ยผมมองว่าตอนนี้นะครับเดี๋ยว ก่อนนะครับก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ผมก่อนนะครับกดไลค์ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนนะครับหรือส่งลงกลุ่มของท่านก็ได้นะครับถ้าใครมีกลุ่มนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมจะมาอัปเดตแล้วก็วิเคราะห์กราฟเทคนิคให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข่าวเกี่ยวกับตัวเหรียญว่าเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมตาม ช่อง YouTube ของท่านอื่นๆนะครับที่เขามีการลงข้อมูลไว้นะครับส่วนผมเนี่ยสายกราฟอย่างเดียวนะครับกราฟเทคนิคอย่างเดียวนะครับ เรามาดู SAND ก่อนนะครับ SAND เนี่ย จบ wave 3นะครับนี่นะครับขึ้น1ลง2ขึ้น3นะครับ wave 3เนี่ย ก็ยาวกว่า wave 1นะครับถึงจะเป็น wave 3ได้นะครับ wave 3ก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับสูงสุดนะครับที่ 8.4 เหรียญนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ SAND อยู่ที่ SAND ปัจจุบันอยู่ที่223 บาทนะครับหรือ 6.1 เอ้ย 6.65 เหรียญนะครับ SAND ตอนนี้นะครับ แนวรับที่ 50% นะครับอยู่ที่ 5.26 เหรียญนะครับ 5.26 เหรียญก็อยู่ตรงนี้นะครับ 5.26 เหรียญใครที่ดูจอก็ดูตามเลยนะฮะนี่ 5.26 เหรียญอยู่ตรงนี้ราคาจะลงมาตรงนี้เลยนะครับ ปัจจุบัน 223 บาทนะครับราคาลงมาที่ 5.2 เหรียญนะครับราคาจะลงมาแนวรับ 50% นะครับที่177 บาทนะครับฟังไม่ผิดครับ177 บาท นะฮะราคาจะลงมาที่177 บาทอย่างแน่นอนนะครับถ้ามันไม่เป็นตามที่ผมพูดนะครับอมขี้มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยนะ <laughs> ใครกล้าอมนะฮะก็มาพ่นใส่หน้าผมได้เลยนะฮะ ทำไมผมถึงมองอย่างนั้น คือถ้ามันขึ้นไป 100% แล้วเนี่ยเขาจะลงมาอีก 50% นะครับถึงจะทำเป้าเวฟต่อไปได้นะครับ นี่ เขาจะทำแบบ ลงมาแตะเส้นนี้นะครับแล้วขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมา ทำเป็นรูปธงนะครับเป็นสามเหลี่ยม breakout นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นแบบไหนนะครับ pattern กลับหัวนี่หว่ากลับด้านนี่หว่า นี่ฮะ เขาจะทำเป็น pattern นี้นะครับ bullish pennant นะครับ bullish pennant แล้วก็มี symmetric triangle นะครับ แล้วก็ ascending triangle นะครับ ก็มี3 pattern นี้นะครับที่เขาจะทำนะครับแล้วก็ falling wedge นะครับ นี่เขาจะทำ pattern นี้ นี่ฮะ ไม่งั้นก็ทำ pattern อื่นๆที่มันเป็นเหมือนรูปธงอะนะครับ นี่ฮะ มีคนหลังไมค์บอกว่าอยากได้โพยแบบนี้ไปหาที่ไหนในเน็ตเยอะแยะครับในเน็ตเยอะแยะพิมพ์ว่า pattern reversal pattern นะครับ reversal pattern มีเยอะแยะเลยนะครับก็ไปปริ้นไว้ดูเลยนะครับ โอ้มีในเน็ตมีเยอะแยะนะครับผมไปโหลดมาได้เลย ราคานะครับ จะลงมา 50% นะครับที่ 5.26 เหรียญนะครับสำหรับ SAND นะครับที่177 บาทนะครับแล้วก็ถ้ามันหลุด177 บาทลงมาเราจะทำไงแนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับอยู่ที่แนวรับที่ 61.8% นะครับที่4เหรียญ50เอ้ย 4.50 เหรียญนะครับหรือ151 บาทนะครับหรือ151 บาทแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามเทคนิคแล้วเนี่ยเราต้องแบ่งไม้เข้านะครับสมมุติผมเนี่ยแบ่งไม้เข้าประมาณ 3ไม้นะครับ3ไม้เพราะว่ามีแนวรับ3แนวนะครับก็คือ38แนวรับ3ไม้ก็คือ 50% แล้วก็ 61.8% แล้วก็ 78.6% นะครับ แต่ไม้หนักๆหน่อยผมก็จะใส่ที่เนี่ยฮะ 50% แล้วก็ 61.8% นะครับตามฟิโบนัชชีนะครับ แนวรับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะไม่ต่ำกว่า150แล้วแหละนะครับสำหรับ SAND แต่จริงๆเนี่ย177เนี่ยถึงแน่นอนนะครับ แล้วก็เรามาดูในส่วนของ GALA นะครับ GALA ก็ตามนี้เลยตามที่ผมวัดไว้นะครับก็ GALA เนี่ยจบ wave 3แล้วนะครับกำลังจะลง wave 4นะครับจบ wave 3กำลังจะลง wave 4เนี่ยเขาขึ้นมา wave 1ลง2 3 4คือผมมองว่าตอนนี้ เพื่อจะลง wave 4แล้วก็จะขึ้น wave 5ผมคิดว่าจะเป็น wave ย่อยใน wave 1ใหญ่นะครับเพราะว่าราคายังถูกมากนะครับสำหรับ GALA นะครับยังไงก็ไปหลักร้อยแน่นอนนะครับดูอย่าง SAND แล้วก็ MANA นะครับส่วนไอดอลของ SAND MANA เนี่ยก็จะเป็น Axie นะครับเกม Axie นะครับ ส่วนไอดอลของ GALA ก็จะเป็น SAND แล้วก็ MANA นะฮะ คือ GALA นี้น้องเล็กเลยนะฮะใครเก็บได้ก็เก็บนะครับผมเนี่ย ก็เก็บเหมือนกันนะครับ GALA นะครับ ตอนนี้ GALA นะครับปัจจุบันอยู่ที่24 บาทนะครับหรือ 0.70 เหรียญนะครับ จบ wave 3แล้วนะครับกำลังจะลง wave 4 wave 4เนี่ยแนวรับนะครับ 50% อยู่ที่ 0.60575 เหรียญนะครับหรือ20 บาทนะครับ20 บาทก็จะลงมาอีกตอนนี้ GALA อยู่ที่เท่าไหร่24 GALA อยู่ที่24 บาทนะครับจะลงมาที่20 บาทนะครับก่อนที่จะขึ้น wave 5นะครับ wave 4จะลง 50% จะลงที่ 0.60575 เหรียญนะครับหรือ20 บาท 40 สตางค์นะครับแล้วก็แนวรับอีกแนวหนึ่งนะครับที่ 61.8% นะครับตามฟิโบนัชชีนะครับที่ 0.54967 เหรียญนะครับหรือ18 บาทนะครับก็คือไม่ต่ำกว่า18 บาทละผมมอง แต่ว่า20 บาทนี้น่าจะไม่ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ แต่ว่า GALA เนี่ยยังไงก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเขาจะย่อเพื่อขึ้นต่ออย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าราคายังถูกมากนะครับสำหรับ GALA นะครับแล้วก็ ในส่วนของ เฮ้ยผมลืมบอกเป้า wave 5ของ SAND นะครับของเป้า wave 5ของ SAND นะครับ อยู่ที่11เหรียญนะครับ 11.2285 เหรียญนะครับหรือ378 บาทนะครับสำหรับ SAND นะครับใครที่ติดดอยอยู่ยังไม่กล้า cut ก็ถือไว้ก่อนนะครับยังไงราคาก็ไปที่ wave 5อยู่แล้วนะครับคือเขาย่อลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับพักฐานเพื่อให้มันแข็งแรงมั่นคงนะฮะสังเกตดูเวลาที่คน จะเดินหรือจะกระโดดอะไรสักอย่างเนี่ย เขาต้องมีการเหมือนยืนขาข้างเดียวอ่ะเนี่ยถ้าเขาขึ้นไปอย่างเดียวเขาไม่ลงมาก็เหมือนยืนขาข้างเดียวมันไม่แข็งแรงนะครับเขาก็ลงมาเอาขาอีกข้างนึงแตะพื้นก่อนนะครับเพื่อที่จะพุ่งขึ้นกระโดดขึ้นไปต่อนะครับ เพื่อจะมีแรงส่งกระโดดขึ้นไปต่อนะครับถ้าเขย่งข้างเดียวมันก็ขึ้นได้ไม่สูงนะครับ ก็มอง แบบเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ นะครับ เวฟ5นะครับของ SAND อยู่ที่378บาทนะครับอาจจะสูงเกินกว่านี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ GALA นะครับ GALA เนี่ย GALA แนวรับ20บาทแล้วก็18บาท50สตางค์นะครับเป้า wave 5ของ GALA นะครับ อยู่ที่36บาทนะครับ ปัจจุบันนะครับ GALA อยู่ที่24บาทเป้า wave 5อยู่ที่ 36.41 บาทนะครับ แต่ว่าต้องลงมาที่แนวรับก่อนนะครับแต่ว่าผมมองว่าเขาน่าจะเนี่ยเหมือนมีเข็มแบบไส้เทียนแทงลงมาแล้วเหมือนกับว่าราคาต่ำสุดน่าจะอยู่ตรงนี้แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเขาอาจจะขึ้นไปแบบนี้นะฮะ ลงมาแค่นี้แล้วก็ ทำ pattern breakout นะครับทำ pattern รูปธงนะครับแล้วก็ breakout ขึ้นไปต่อเลยก็ได้นะฮะเนี่ยอย่างแบบนี้นะฮะเนี่ย ทำ pattern รูปธงแล้วก็ breakout ขึ้นไปนะฮะปึ๊ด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  แล้วก็ยึกยือยึกยือเห็นไหมเห็นไหมคุ้นไหมนี่เห็นไหมผมจะขยายให้ดูนี่ แต่ถ้าเราเปิดตอนนี้ผมดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับมันยังไม่เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราเปิด time frame 1 ชั่วโมงหรือว่า15 นาทีเนี่ยจะเห็น pattern รูปธงอย่างชัดเจนเลยนะฮะเนี่ยเขาจะเนี่ย ผมจะตีให้ดูนิดหน่อยนะฮะ อึ๊บ คือคลิปนี้ผมไม่อยากให้มันยาวไง อึ๊บนี่เห็นไหมเขา breakout ขึ้นไปเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยถ้าทำ pattern นี้แล้วทะลุขึ้นไปได้อะ ก็คือยาวเลยนะฮะเนี่ย แล้วตรงเนี้ยผมก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันเหมือนกับว่าเขาจะลงมาเยอะแล้วอ่ะที่มีไส้ตรงเมื่อกี้ นี่เขาจะทำ pattern นี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่ เขาก็จะมีการยึกยือยึกยือยึกยืออยู่ตรงนี้สักนิดนึงนะฮะ หรืออาจจะลงมาแตะตรงนี้ก่อนก็ได้นะฮะแล้วก็ขึ้นไปนะฮะ หรืออาจจะไม่ลงมาแตะเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาลงมาเยอะแล้วนะครับก็ยึกยือยึกยือยึกยือตรงนี้แล้วก็ทะลุขึ้นไปแล้วก็อาจจะไปเวฟ5เลยนะครับ ก็รอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากตกรถนะครับสำหรับ GALA นะครับเพราะว่าราคายังถูกมาก ผมมีเท่าไหร่จะใส่ให้หมดแม็กเลยนะฮะ เป้า GALA นะครับก็อยู่ที่36บาท41สตางค์จดไว้หรือยังครับที่ผมบอกเตรียมปากกาเตรียมสมุดจดไว้เลยนะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่จะลงมาเวฟ4ที่เท่าไหร่นะครับแนว Wave 3จะลงมา wave 4ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า SAND กับ GALA เนี่ยก็คือจบ wave 3ทั้งคู่แล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะลง wave 4นะครับ ตามElliott Wave นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ MANA คลิปนี้ผมไม่อยากให้มันยาวนะฮะ ก็ขอแบบไม่เกิน 15 นาทีก็แล้วกัน เพราะว่าคนทุกวันนี้สมาธิสั้นนะครับ ดูคลิปยาวๆแล้วจะเบื่อๆนะฮะ ในส่วนของ MANA นะครับ จบ wave 4แล้ว MANA เนี่ย1 2ขึ้น3ลง4เป้า wave 5อยู่ที่ 6.63 เหรียญนะครับสำหรับ MANA นะครับ 6.63 เหรียญนะฮะราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่155 บาทนะครับหรือ 4.6 เหรียญนะครับ 4.6 เหรียญนะครับราคาเป้า wave 5ของ MANA อยู่ที่223 บาทนะครับ223 บาทนะฮะก็จะขึ้นจาก155ไปอีก70 60 กว่าบาทนะฮะ60 กว่าบาทอีก60 กว่าบาทเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะฮะที่กำลังติดตามเหรียญเกมกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมก็หวังว่าจะจดกันแล้วนะครับแต่ถ้าใครจดไม่ทันก็กลับไปฟังใหม่อีกรอบก็ได้นะครับเพราะว่าผมจะลงใน YouTube นี่แหละนะครับไม่ได้ลบนะฮะและถ้าอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญไหนเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ หรือ จะคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับผมเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังติดตามนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนโอเคมีอะไรก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับกดแชร์ส่งคลิปนี้ไปให้กับเพื่อนญาติพี่น้องนะครับ ตามกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคริปโตนะครับ เป็นผมจะวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับก็ Elliott Wave นะครับก็เครื่องมือหลักๆผมก็จะใช้ Fibonacci อะไรต่างๆนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ